ปิ้วปิ้วปิ้วสามนัดตายเป็นไงล่ะน้อง ใจเย็นๆค่อยๆเล่น นี่เนี่ยนี่เนี่ยตายไปสิหนึ่งสองสามนัดตายอะครับปูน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 ปิ้วปิ้วปิ้ว อ้าวสามนัดตายเลยเป็นไงทุกคน Lindis สายขี้อ่ะ มีใครอยากลองอีกไหมจ้าหนึ่ง นัดเดียวไปป่ะอ้าวสามพันห้าห้าห้าด้วยเป็นไง สวัสดีครับทุกคนวันนี้ในช่องกิตงาย Channel นะครับแล้ววันนี้เราจะมารีวิว Lindis สายคริที่คริแรงที่สุดในเกมนะครับทุกคนมาพร้อมกับ skin ใหม่นะครับหรือว่า skin รับฟรี เจ็ด วันนั่นเองนะครับในกิจกรรมของ RoV ตอนนี้ก็มี skin ให้รับฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นเวเรสหรือว่า Lindis ในตอนนี้นะแต่ว่า Lindis ได้ก่อนนะครับเวเรสน่าจะได้พรุ่งนี้นะฮะ อ่าส่วนวันนี้เราจะมาเล่น Lindis สายครินะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำทางด้าน rune และพลังแฝงนะครับเดี๋ยวเริ่มที่ rune ก่อนเลยจะเป็น นี่ครับผมเป็น rune Rampage Spirit Dragon Call นะครับก็คือเน้นคริแรงไปเลยนะครับผมอ้าว creep ออกไปแล้วหนึ่งตัวนะครับส่วน item ก็จะเป็นเซตแบบ Soul Reaver นะครับเซตนี้เลย อ่าประมาณนี้นะครับผมส่วนทางด้านพลังแฝงก็จะเป็นสายผีเสื้อนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ ก็จะเป็น Recovery Plus กับ Gunslinger นะครับผม อันนี้เราฟาร์มช้าไปนิดนึงนะครับเพราะว่า creep ล่างมันลากออกนะก็เลยแบบจะหลอนๆนิดนึงนะฮะแต่เดี๋ยวช่วง late game ก็มาดูกันนะครับว่า Lindis สายคริเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมเอารองเท้าชิ้นแรกดีไหมนะ ไม่เอาดีกว่า คือ Lindis ปกติเนี่ยเขาจะออกเป็นธนูกันนะครับแต่ผมจะเล่นดาบนะครับผมเพื่อเอาประสิทธิภาพ damage หรือว่าความแรงอันสูงสุดนะฮะ บอกเลยว่าคริทีนี่หัวแตกนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ฟาร์มสามหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาหาทำเกมกันดีกว่าครับทุกคนนี่ครับนาคอสปุ๊บปุ๊บปุ๊บยังไม่แรงยังไม่แรงแต่โดน flick ไปอย่างนี้ก็ตายได้นะครับบอกเลย first blood เออ ดีดีดีได้ first blood อย่างนี้เกิดเร็วนะครับผม เอ๊ะ นายมาอยู่ทำไมตรงนี้อะนายตายนะนาย ก็มัน flicker ว่ะโอเคถือว่าได้ไปเดี๋ยวไปเอากอนเล็กดีกว่าครับจะได้ move speed เร็วๆตั้งค่ายไปไหนดีกว่าจะได้เงินเงินง่ายๆ เอ้ยไปออกเป็นตีไวแล้วกันนะครับจะได้ฟาร์มเร็วๆเปิด map ไม่เจออะไรเลยกลับหลุมฟาร์มแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปรับ wave ล่าง ต้องใช้ item attack speed หน่อยนะครับทุกคนเพราะว่า มันฟาร์มช้านะฮะ rune นี้ปกติเขาใช้เลดอะไรอย่างนี้กันนะ ลิกเตอร์ flicker ไปแล้ว ต้องได้แล้วล่ะข้างล่างบอกเลยต้องมีคนตาย พี่มาแล้วจ้ะไอ้น้องเอาโอ้ยอเลเตอร์ไม่สี่โอเคได้อยู่ตัวนี้ ตายครับผมเอานี่ต่อครับ slow แล้วติด slow แล้ว เอ้ยเดี๋ยวเป็นคิวโอเคสวยสวยสวย สามศูนย์แล้วนะฮะอันนี้เราไม่ได้รีวิวในโหมด rank นะครับทุกคนรีโมทรีวิวในโหมดธรรมดานะครับเพื่อจะให้ทุกคนรู้นะครับว่า Lindis สายคริแรงเนี่ยมันโหดแค่ไหนนะครับแล้วเราก็ตีมี่มาด้วยนะครับเพื่อแบบ boost เงินนะ
Okay.
จะได้เห็นผลไวๆยังไงล่ะ สามศูนย์แล้วนะครับเนี่ยเฮ้ยลิกเตอร์อยู่ขวา เดี๋ยวผมไปเกาะตีมี่ฟาร์มดีกว่านะจะได้ตังค์เยอะๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ เอาบนก่อนก็ได้ มาดิครับทุกคน มาสิครับโอ้โหไม่ได้ด้วยครับไม่เป็นไรแต่ก็ได้เงิน assist นะฮะถือว่าเดินเกมได้เด ดักข้างหลังดีไหมไม่ทันแฮะเฮ้ยเลสเสร็จครับผม โจรอ่าผมว่าผมทิ้งเลสก่อนดีกว่านะอย่างเงี้ย ตาย ติดผีเสื้อบอกเลยนะครับว่าโคตรแรงนะ Lindis น่าจุกจิกมากๆเลย ผมจะออกคลิชิ้นแรกเลยนะทุกคนให้ combo กับ rune Rampage จะได้คริ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงล่ะข้างล่างเอามันเลยเพื่อนๆเอาครับเดินห้าแล้วมีคนโดนอ้อมหลัง มันน่าจะเอาสุด ได้ไปแล้วตายแน่ๆพี่บอกเลยว่าน้องต้องตายอ้าวไม่ตายมันหนีไปได้ อ๋อดื้อจังอะฆ่ามันเพื่อนงัด อืมไม่ถึงไม่ถึงพอก่อนไหมล่ะพอก่อนไหมล่ะเดี๋ยวก็โดนจับหรอกเออ ตรงกลางจะระเบิดแล้วน่ะ ตรงกลางเป็นคนรับแล้วครับ ข้างล่างกลางโล่สวยแล้ว เอ้าฟิกเกอร์งัดพลาดเห็นไหมครับ ตายครับฟิกเกอร์ ว่าอย่างนี้ได้หมดเลยนะ มาดิ มาดิมาดิมาดิ ตาย อะไรจ้านาคอสที่มีรีโคเวอรี่พัดโอ้โหตายหมดแปดศูนย์ไปดี อย่างนี้รวยครับผม เวทป่าให้หมดหาตังครับ ยังไม่ห้านาทีเลยนี่หว่าเงินเยอะเกินไปเลยรู้สึกแปลกๆอ้าวตายนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป เออเออเออเอ้ยไม่ถึงใจเย็น Omen รอพี่ด้วยตามไม่ทันว่ะ ลิกเตอร์ดักพุ่ม อ้าวนาคอสแดดหมดแล้วนั่นน่ะเฮ้ยเลเตอร์มา ตายไหมไม่ตายจริงดิไม่นะอย่าบอกนะว่าเรากำลังจะโอมาเอวะโมชินเดอิรุกลับไปเกิดที่บ่อโอเคครับเราตายไปหนึ่งตัวแล้วก็ต้องกลับมาฟาร์มใหม่นะฮะทุกคนอย่างนี้โดน shutdown ด้วยบอกเลยว่าหยาบนะฮะ sup เขาเงินอันดับสองเลยนะเนี่ย แต่ว่านะครับมันยังไม่บรรลุแผนการของเราในการออกคิ สายคิที่แรงที่สุดมันต้องใช้ Bolt of Slaughter กับเคฟเซงตินะครับทุกคนถ้าได้สองชิ้นปุ๊บก็บอกเลยว่าแรงจัดจัดปล่อยมันไป Omen นะหาหลุมฟาร์มก่อนดีกว่า Bolt of Slaughter ครับเอาเปอร์เซ็นต์คีก่อน เฮ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลางมาสิจ๊ะเฮ้ย Omen อยู่อะไรตรงนี้เนี่ยนะ อ้าวตายเลยนะนั่นน่ะอ้าวใครโดนตาย ปิ้งสวัสดีจ้า โอ้โหแรงมากทุกคนคีที่พันหกอ่ะอือหือคีรัวคีรัว สองพันแล้วอ่ะ นี่แค่เคปเต็งสี่ก็คีสองพันแล้วครับเนี่ยถือว่าแรงใช้ได้เลยนะ นี่ขอลองสามนัดดิปักปักปัก หนึ่งสองสามปิ้วตายอ้าวตายจริงด้วยเป็นไงเหมือนคำนวณไว้แล้วอะแต่ตอนนี้ป้อมล่างอะไม่อยู่ในแผนการคำนวณนี่แหละครับผมอย่างนี้ก็ทำให้เกมตึงขึ้นผมจะได้ไปถึงเป้าหมายได้ ไม่ทันชุบด้วยผมไปแล้วครับจังหวะนี้ตัวใครตัวมันครับผมเจ้าเป็นดิสผมว่านาคอสตายช็อตนี้ น่าจะฟาร์มตัวเล็กแล้วก็ไปฟาร์มเลสแค่นี้ก็ตายแล้วเนี่ย ช่วยผมด้วยผมจะโดนจับ อะไรอะไวโอ ตายปะน่ะเฮ้ยไม่ตายอะตายโอ้ยโอ้ยอย่าทำผมอย่างนั้น เอ้าเป็นไงยิงธรรมดานัดเดียวก็ตายได้อะติดคิไปพันสี่บอกเลยว่าน่าแหก โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไอเทมชิ้นที่ห้าเราจะออกเป็น Broken Spear นะครับเอาเจาะเกาะซะหน่อยนะ เฮ้ยผมไม่เสีย buff เลยนะเนี่ยเพราะว่าผมพอผมตายปุ๊บกระสุนผมมันไปถึงไฟโอไง ตอนนี้อัตราคลิเราอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อืมฟาร์มมังกรให้เพื่อนหน่อยละกันเดี๋ยวเกม late มันจะยาก เอาวะที่สองพันห้าวะ โอ้สามพันสามพันลิกเตอร์อยู่นู่นนะครับตัวที่เก่งที่สุดของทีมมันผมว่ามันเป็นลิกเตอร์เว้ย ปิ้วปิ้วปิ้วสามนัดตายเป็นไงล่ะน้อง ใจเย็นๆค่อยๆเล่น นี่ไงนี่ไงตายไปสิหนึ่งสองสามนัดตายอะครับ เออหนึ่งสองสามนัดไหมไม่ไม่ตัวนี้ถึกไปสามนัดไม่ตายสิบหกคิวแล้วทุกคนโอเคผมได้ Broken แล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นดาบแดงต่อเลยนะทุกคน เอาแรงอ่ะเออผมว่าผมเจอลิกเตอร์อยู่ในพุ่มว่ะ จ้าเอ๋ทำอะไรอยู่จ้า ปูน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 ปิ้วปิ้วอ้าวสามนัดตายเลยเป็นไงทุกคนที่ใส่ขี้อ่ะมันแรงนะเว้ยอะไรจะโหดขนาดนี้เอ้ยไวโอเลตทำอะไรอยู่อ่ะบวกสิครับโอ้ยสามตัวว่ะผมกลัวโดนจับทุกคน โอเคอ้อมหลังเลยแล้วกัน หนีสิ หนีไปให้ไกลเจ้าอเลสเตอร์ โอเคขออีกนัดหนึ่งปิ้วตายอ้าวสวัสดีจ้าอ้าวสองพันสามนะครับโอ้ยใครไปตุ๋ยป้อมเรานะ ใจเย็นนะนาคอสค่อยๆคุยกัน ค่อยๆเล่นก็ได้ผมไม่มี red buff ว่ะ ไปได้อยู่ flicker แล้วนะ ปิ้วปล่อยเลยตายครับผม ผมบอกเลยว่านาคอสนี่ ชักจะมากเกินไปแล้ว โอ้โหสามนัดเกือบตายเอาไปอีกหนึ่งนัดพอเป้าแบะอ๋อติดขี้ครับผมบอกเลยว่ากลับบ่อ ยี่สิบเอ็ดคิวแล้วสิบนาทีนะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเราไฟกันอีกแล้วอ่ะเฮ้ยแต่ไบโอตายอ่ะผมอยากได้ดาบแดงแล้วนะทุกคนไปประมาณสองร้อยนะใกล้ละใกล้ละ ผมได้ดาบแดงปุ๊บผมแบบยิงสามนัดตายแล้วผมว่า มาแล้วที่บอกเลยนะครับว่าจังหวะนี้โคตรแรงนะครับ เอาเนี่ยแหละ Omen ก็ได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นั่นยิงริกเตอร์จริงๆเหรอเฮ้ยนาคอสอยู่นี่ นายอยากจะชิมพลังของดาบแดงไหมล่ะนาคอส Omen ก็ได้วะไปเลยสามนัดหนึ่งสองสามนัดสี่นัดพอนะจ๊ะ ผมบอกเลยนะครับว่า damage นี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ขอชิมกระสุนหน่อยไหมใครอยากลองเป้าเอ้ยไม่มีใครลองเลยเอาโดนนะครับเมื่อกี้ฟูไป สองพันหกร้อย โอ้โหยิงสองนัดไวโอเลตตาย เฮ้ย เอ เอฟ เค เหรอใจเย็น ปิ้วปิ้วปิ้ว สามนัดตายนะครับ จริงๆผมสามารถจบเกมได้แล้วนะครับทุกคนแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเห็นความสามารถของ Lindis สายคิที่ แรงอืมอะไรอะนะคอสทำอะไรอะโอ้ยิงธรรมดาก็ได้นะแปะยับเดียว สามพัน นะครับ สามพันสองร้อยแล้วบวกอีก สองพันเท่ากับ ห้าพันสองร้อย มีใครอยากลองอีกไหมจ้าหนึ่ง นัดเดียวไปเปล่าอ้าวสามพันห้าห้าห้าด้วยเป็นไงเป็นการขี้ที่แบบขำกิ้งลิงกับหมา ตัวอะไรไม่รู้อ้าวยีแหลกหลุด คริสามแบบสามห้าห้าห้าทุกคนเออเลขตองสามแต่ตีนี่ตอนนี้กลับไปตองที่บ้านผมกลับไปนอนอ่ะ เฮ้ย ทำไรอ่ะ เรียบร้อยผมข้ามไปไม่ได้วะมันมีบันไดอยู่นะครับบันไดอเลสเตอร์อาเรสเตอร์รอพี่ด้วยเฮ้ยนาคอสอยู่ตรงซ้ายอ่ะ ผมวิ่งตามเขาไม่ทันนะทุกคน แต่ผมว่าไวโอเลตนี่ต้องสักทีนะสักทีนะสักทีนี่เกือบหมดหลอดนะแม่งเสกมังกรตรงนี้แหละมาเด็ก เอาว่ะกลางโล่กลางโล่อย่างนี้ก็ยิงเลยสิครับอ้าวโล่หาย เร็วไปนิดเร็วไปนิด นะเขาจะล้วงเรานะครับ ผมเห็นแววของคนที่แบบหิวกระหายแต่นัดเดียวครึ่งหลอดอย่างนี้ก็จุกสิครับบอกเลยว่า เจ็บกลับไปมังกรครับทุกคนไปเอา buff แล้วมาดู damage กันดีกว่าว่าตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะ cri แรงสุดประมาณเท่าไหร่ อืมสี่พันสามเจ็บไข่ด้วย มาบอกเลยครับว่ามาจังหวะนี้โดน buff มังกรเข้าไปแหกกิตงายสายแบกเฮ้ยเราไม่ได้เล่นไอดีกิตงายใครจะไปรู้เราขอโทษจะส่งซิกดิเดี๋ยวก็โดนสวนหรอกแล้วออจบเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยว late game ไปแล้วอาจจะหยาบ เอ้ยโดน catch me if you can นาคอสว่าไงโอ้โหย ฮู้ตายดิจ้า ไวโอเลตว่าไง สามพันห้าเออที่นี่สามพันห้าทุกคนสามสิบเอ็ดคิวแล้วว่า โคตรแรงอะครับจริงๆผมว่ามันน่าจะมากกว่าสามพันห้านะแต่ใน เอช พี เขาแบบหมดไปก่อนนะ น่าจะถึง ห้าพัน นะครับให้ผมเดานะเออ เป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับ Lindis สายที่แรงที่สุดในเกมบอกเลยว่าเจ็บจัด ไปดู damage กันตอนจบเกมดีกว่านะครับ เอ้ย ห้าสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ที่เล่นได้ขนาดนี้เพราะมีตีมี่ช่วย buff ตังค์นะ <laughs> นี่ครับผมทุกคนเซตไอเทมตอนจบเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเจอแบบเกาะเยอะแบบ Omen อย่างเงี้ยจริงๆนะเราสามารถเปลี่ยน Broken Spear เป็นมุรามาสะก็ได้นะครับผม นี่แล้วก็เป็นรายละเอียดตอนสุดท้ายนะครับผมประมาณนี้นะสามสิบเอ็ดตายสอง assist ห้า เอ็ม วี พี สิบห้าจุดห้า นะครับผมโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับ Lindis สายคริที่แรงที่สุดในเกมนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ